สวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube นะครับ Yok Yok Channel มาแล้วครับ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้ผมได้เครื่องดื่มของสิงห์กลิ่นส้มมานะครับผมเนี่ยทำเสร็จแล้ว กินแบบสดชื่นฮะแล้วก็ผสมมะนาว อ๋อขอโทษครับผสมส้มไปด้วยนะครับกับเครื่องดื่มสิงห์นี่ตัวนี้เลยนะครับผม เครื่องดื่มสิงห์แล้วก็ใส่ส้มสดไปหนึ่งลูกท็อปปิ้งด้วยกาแฟสดนะครับขั้นตอนแรกเราก็บีบส้มไปเลยฮะบีบส้มรอไว้เลย นี่ที่บีบส้มผมนะฮะ บีบส้มเสร็จเราก็เกลือนิดนึง นะครับตามด้วยน้ำส้มที่เราบีบไว้นะครับ แล้วก็เทเครื่องดื่มสิงห์กลิ่นส้มนี้ลงไปเลยนะครับผม ตามด้วยน้ำแข็งนะฮะ ท็อปปิ้งด้วยกาแฟสดผมใช้กาแฟคั่วอ่อนนะครับ นี่จะออกมาแบบนี้เลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเครื่องดื่มอะไรนะครับขอบคุณมากครับ